เราจะเลือกทำประกันชีวิตทั่วๆไป ประกันออมทรัพย์ ประกันชีวิตตลอดชีพนะคะ หรือว่าประกันที่ไม่ได้มีควบการลงทุนมาเกี่ยวข้องกับระหว่างประกัน Unit Link ประกันที่ควบการลงทุนค่ะ เราจะเลือกทำอะไรดีนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่มองว่าเราอยากได้เรื่องของความยืดหยุ่น อยากได้เรื่องของความคุ้มครองที่สูงนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะเนี่ย ก็อาจจะต้องเป็นในแง่ของ Unit Link หรือว่าประกันควบการลงทุนนั่นเอง แต่ก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ แล้วแต่ว่าเราเลือกความเสี่ยงไว้ระดับไหน ฉะนั้นผลตอบแทนมันจะไม่แน่นอน แล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าปลายทางมันจะได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเราลงทุนในระยะที่มันยาว อย่างเช่น 20 ปีขึ้นไปอันนี้ก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่มันอาจจะเป็นบวก แต่ถ้าอยากได้ความแน่นอนนะคะ อยากรู้ว่าได้เงินเท่าไหร่แน่ๆนะคะ การันตีเท่าไหร่ เราต้องไปเลือกประกันแบบประเภททั่วๆไป ซึ่งก็ไม่ได้มีควบการลงทุนมาเกี่ยวข้องค่ะ เราจะเลือกทำประกันชีวิตทั่วๆไป ประกันออมทรัพย์ ประกันชีวิตตลอด